สามราศีที่จะมีโชค ดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีตามแรงบุญ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาตรวจเช็คดวงชะตาราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะแบบไทยแท้ๆค่ะ จากหลายอาจารย์ชื่อดังนะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะรวมไปถึงในช่วงของเดือนหน้าด้วยก็มีดวงดาวนะคะโคจรด้วยกันหลายดวงค่ะ ก็เลยทำให้ดวงชะตาของเรานะคะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางต่างๆค่ะ ดวงดาวที่เราใช้ในการทำนายดวงนะคะตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยก็จะมีด้วยกันหลักๆอยู่ที่ สิบ ดวงค่ะ แต่ในเดือนนี้นะคะก็มีดวงดาวที่โคจรย้ายตำแหน่งกันถึง ห้า ดวงด้วยกันนะคะ และดาวแต่ละดวงนะคะก็จะบ่งบอกถึงดวงชะตาในแต่ละด้านค่ะตามหลักโหราศาสตร์นะคะที่พยากรณ์นะคะทำนายตามการโคจรของดวงดาวนั่นเองค่ะ ในเดือนนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะมากมายเหลือเกินค่ะ อาจารย์หลายท่านก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาไว้ในหลายๆด้านเลยทีเดียวและหนึ่งในนั้นนะคะก็คืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ที่ได้เปิดราศีทำนายดวงนะคะว่าสามราศีนี้ดวงจะเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนนี้อย่างเห็นได้ชัด เพราะที่ผ่านมาก็จะมีแต่ปัญหาพบเจอแต่เรื่องราวที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ บางคนก็มีคู่แข่งมีอริมีคนใส่ร้ายคิดร้ายกับเราค่ะ และราศีที่ดวงพลิกนะคะจะเกิดโชคลาภดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีตามแรงบุญสามราศีนี้ก็คือ หนึ่ง ราศีตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ราศีตุลนะคะ ดวงเป็นลักษณะดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี มีเกณฑ์พ้นโพยภัยนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ คุณเนี่ยเหมือนคนอ่อนแอหมดกำลังค่ะ ก่อนหน้านี้คุณจะมีอาการเจ็บป่วยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เล็งจุดเกิดเกี่ยวกับหุ้นส่วนคู่ครองนะคะ เกิดความไม่เข้าใจกัน ตัวเราก็ป่วย ตัวเขาก็ป่วยนะคะ ดาวพร้อมใจกันทำให้เกิดปัญหามีเล็งอยู่นะคะ ทำให้เกิดเรื่องราวร้ายๆ มีพิษร้ายที่เป็นอริก็มีนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย แต่กำลังจะผ่านไปนะคะ เริ่มมาตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สอง มิถุนายน ดาวไม่ดีกำลังผ่านพ้นไปค่ะ การเงินกำลังดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะดียาวไปอีกถึง สี่สิบห้า วัน และตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาก็จะมีช่องทางใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องส่วนตัวนะคะ ดวงดาวจะเปลี่ยนจากร้ายกลายมาเป็นดีค่ะ เรียกได้ว่าดาวเปิดฟ้าเปิดนะคะ ส่องแสงสว่างเข้าสู่ตัวคุณ ควรหาที่ไหว้พระบูชาเสริมดวงนะคะ แนะนำให้เป็นพระราหูหรือว่าจะสวดมนต์อยู่ที่บ้าน สำหรับพระราหูก็แนะนำนะคะ เวลาที่สวดมนต์เนี่ยให้กำเงินนะคะ กำเงินเหรียญค่ะไว้ที่มือเพื่อที่จะช่วย ดันดวงนะคะหนุนดวงของเราไปอีกหนึ่งทางค่ะและราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกันหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมลักษณะดวงของชาวราศีกันจะเป็นไปในรูปแบบดาวรุ่งดวงพุ่งกระฉูดตามแรงบุญค่ะปีสองปีที่ผ่านมานะคะก็จะมีมุมร้ายๆจริงจังกับคุณเหลือเกินนะคะดวงของคุณไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ถือได้ว่าเป็นดวงตกมีเคราะห์มีภัยเข้ามาตอนนี้นะคะดวงของคุณเนี่ยเริ่มดีมาแล้วค่ะสังเกตได้เลยตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะดวงช่วงนี้เนี่ยรุ่งแล้วก็พุ่ง ดาวพุธที่เป็นดาวประจำตัวค่ะโคจรเดินหน้ารวดเร็วนะคะมีผลในเรื่องของการงานการเจรจาการพบปะการพูดจาติดต่อประสานงานในเรื่องราวต่างๆนะคะจะโดดเด่นค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจะเป็นไปในทิศทางที่บวกแบบรวดเร็วนะคะเข้ามาปะทะแบบเต็มๆค่ะแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีการเดินทางไปนอกสถานที่นะคะจะทำให้เกิดเรื่องราวดีๆกับคุณอาจจะพบเจอกับมุมนะคะมุมดวงดาวที่ดีเข้ามาในตัวคุณแล้วก็จะทำให้ประสบความสำเร็จให้หาโอกาสค่ะเดินทางไปไหว้พระนะคะตามที่เราศรัทธาได้เลยค่ะ ราศีต่อไปเนี่ยค่ะก็คือราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ดวงนะคะดวงของชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นดวงงานรุ่งดวงพุ่งเกิดโชคลาภแบบไม่คาดฝันค่ะปีที่แล้วนะคะดาวเสาร์ยกมาเล็งชะตาอยู่ไปยาวๆเลยสองปีครึ่งคู่รักหุ้นส่วนนะคะทำให้มีแรงกดดันอาจจะเป็นแรงกระทบกระทั่งนะคะจากภายนอกภายในมาหมดเลยคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่จะไม่มีแรงกดดันเท่าไหร่นะคะดาวห้าดวงนะคะที่มารวมตัวนะคะอยู่ในความมั่นคงในเดือนนี้นะคะขอให้คุณเนี่ยทุ่มสุดตัวลุยสุดกำลังคุณจะสำเร็จแล้วก็มีโอกาสนะคะทุกอย่างมีกาลเวลาของมันค่ะเมื่อถึงเวลาจังหวะที่เหมาะที่ควรนะคะแล้วทำอย่างมีความต่อเนื่องค่ะจากที่ผ่านมาเนี่ยก็จะทำให้เกิดโชคลาภนะคะจังหวะนี้เนี่ยมีลาภผลประโยชน์เข้ามามากมายมีโอกาสในเรื่องราวต่างๆนะคะมากมายหลายช่องทางเลยทีเดียวขอให้ใช้ข้อมูลในการวางแผนชีวิตนะคะเป็นจุดของจังหวะชีวิตที่จะเกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ